สวัสดีครับสวัสดี FC กา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายการตัวเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นหลังเกมนะฮะสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษใน matchday ที่ 9 ในวันเสาร์นะครับมีทีมใหญ่ลงสนามกันเยอะ แมนยูลิเวอร์พูลเชลซีและนิวคาสเซิล แต่เป็นแมนยูกับนิวคาสเซิลนะครับที่ควงแขนกันเป็น the winner เป็นผู้ชนะในขณะที่ลิเวอร์พูลกับเชลซีโอ้โหแพ้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลิเวอร์พูลครับ เกมที่4ติดต่อกันแล้วนะครับ แต่ไม่ขยับ อันดับนิ่งมากครับ และตอนนี้ใครจะไปคิดล่ะครับ ภาพที่มันดูหายากมากๆมันเกิดขึ้นแล้วครับ นั่นคือหลังจากจบเกมที่9แมนยู มีอันดับเหนือกว่าลิเวอร์พูลครับ อะไรที่ไม่น่าจะเกิดเกิดขึ้นแล้วในยุคของกุนซืออาร์เนอ สล็อตนี่แหละ นะฮะ โอ้โหเหลือเชื่อมาก แพ้เป็นเกมที่4ซีซั่นที่แล้วลิเวอร์พูลเนี่ย ใช้เวลา38เกม แล้วคว้าแชมป์นะแล้วก็แพ้4เกมแต่นี่9เกมแรกแพ้ไปแล้ว4ครับแล้ว4เกมรวดครับปีกหัก4นัดติด เกิดอะไรขึ้นกับลิเวอร์พูลในซีซั่น 2025-2026 กุนซืออาร์เนอ สล็อตคุณไหวหรือไม่ เดี๋ยวเราจะคุยกันนะครับในประเด็นของหงส์ผีสิงห์และสาลิกาดง ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้นะครับแนวทางของอีกา Channel แบบนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของอีกา Channel ครับเพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูที่ประเด็นแรกครับ ลิเวอร์พูลครับออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดแล้วแพ้ 2-3 ปีกหักเป็นเกมที่4ติดต่อกันโอ้โห ไม่เชื่อต้องเชื่อครับมันเกิดขึ้นแล้วนะฮะและผมเชื่อว่าตอนนี้เดอะค็อปทุกคน หดหู่มากผิดหวังมาก อยากจะ ยิงคำถามไปถึงกุนซืออาร์เนอ สล็อตว่าเฮ้ย คุณไหวปะเนี่ย4เกมแล้วนะ ไอ้ที่บุกไปเอาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในศึก UCL เนี่ย มันคือภาพลวงตาเหรอแล้วทำไมกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกมันแย่แย่เหมือนเดิมเลยอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น ทั้งที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเฮ้ยถ้าเปรียบเทียบชื่อชั้น คุณภาพต่างๆลิเวอร์พูลดูดีกว่านะครับเอาจริงๆเบรนท์ฟอร์ดในซีซั่นนี้ ยัง ลุ่มๆดอนๆน่ะยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ผลพวงจากการที่พวกเขา ปล่อยสตาร์ตัวรุกพร้อมกัน2คนในตลาดเดียวกันเนี่ย ทั้งเอ็มเบียโมไปให้กับแมนยูปล่อยยูอันวิซ่าด้วยเนี่ย มันต้องเซตทีมใหม่มันต้องสร้างอะไรใหม่ๆแล้วเปลี่ยนโค้ชต่างหาก เปลี่ยนมือจากโทมัสแฟรงค์มาเป็นคริสแอนดรูนะครับอดีตโค้ชลูกตั้งเตะอดีตโค้ชลูก set piece อะไรแบบเนี้ยคือมันต้อง ยกระดับการเล่นของตัวเองขึ้นมา แต่กลับกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลทำอะไรเบรนท์ฟอร์ดไม่ได้เลยครับ นี่คือเกมที่ผมรู้สึกว่ามันบ่งบอกชัดเจนว่าลิเวอร์พูลปีนี้มีปัญหามากๆเป็นปัญหาใหญ่ด้วย อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปัญหาที่มันซุกอยู่ใต้พรมเนี่ยมันก็ยังอยู่ตรงนั้นครับ ไม่ได้รับการแก้ไขครับซึ่งผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าเฮ้ย ผ่านมาแล้ว4เกมแล้วแพ้ แล้วนี่คือเกมที่ผมรู้สึกว่า มันเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลสมควรแพ้มากๆแม้ว่าในช่วงท้ายปลายเกมเนี่ย โมซาลาห์จะกระตุกความหวังให้กับเดอะคอปทุกคนได้สำเร็จจากการยิง 2-3 และถ้าหากว่ามีช่วงเวลาที่สามารถตีเสมอได้ สำหรับผมมองว่าเป็นเกมที่เฮ้ยลิเวอร์พูลสมควรแพ้มากมากกว่านั้นนะครับสมควรแพ้มากกว่าเสมอสมควรแพ้มากกว่าพลิกสถานการณ์ไปชนะครับเพราะว่าภาพรวมตลอดทั้งเกมแย่หมดเลยครับ แย่หมดเลยครับ5เกมแรกที่ลิเวอร์พูลสามารถคว้าได้15แต้มเต็ม มันเป็น5เกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ย โอเคแหละมันมีปัญหาแต่มันถูกกลบ ด้วย ประตูชัยในช่วงท้าย และเป็น5เกมแรกที่ลิเวอร์พูลไม่เคยโดนคู่แข่งยิงนำไปก่อน นะฮะ ไม่เคยโดนคู่แข่งยิงนำก่อนครับแต่ใน4เกมถัดมา4เกมล่าสุดโดนคู่แข่งยิงนำก่อนทุกนัดครับ และที่สำคัญเนี่ยมันแปลกมาก แล้วมันเกิดขึ้นถี่ๆบ่อยๆต่อเนื่อง ก็คือลิเวอร์พูล โดนคู่แข่งยิงนำไปก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง15นาทีแรกครับ เกิดอะไรขึ้นครับ มันเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ซ้ำๆซากๆและบ่อยมาก แล้วก็กลับมาเป็นผู้ชนะไม่ได้ไล่ตั้งแต่ในเกมกับพาเลสโดนนำก่อนนาทีที่9ต่อมาในเกมที่แพ้เชลซีโดนนำก่อนนาทีที่14ต่อมาในศึกแดงเดือดกับแมนยูโดนนำก่อนเร็วมากภายใน2นาทีแรกเท่านั้นและเกมกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยโดนอีกครั้งหนึ่งครับนาทีที่5โอ้โหพอโดนก่อนปุ๊บเนี่ย งานหยาบเลย แนวรับลิเวอร์พูลสร้างงานให้กับเกมรุกของทางลิเวอร์พูลทันทีครับ แล้วเป็นเกมรุกของทางลิเวอร์พูลที่ ยังไม่ได้เด็ดขาด ไม่ได้มีความแม่นยำ แล้วก็คลิกกันครับ นี่คือปัญหาครับพอเสียเร็วปุ๊บเนี่ยสถานการณ์มันเปลี่ยน มันเกิดความยากลำบากตรงนั้นครับและในเกมล่าสุดเนี่ยที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยโอ้โหค่า XG ต่ำ โอกาสก็ไม่ได้เยอะ ตัวรุก ไม่ได้คลิกกัน โมซาร่าเงียบ เอกิติเก้ก็เงียบ กักโปก็เงียบ เงียบกันหมดเลยครับ แล้วในขณะเดียวกันครับ เกมรุกทำอะไรคู่แข่งไม่ได้ใช่ไหม กองกลางก็หลวม แนวรับก็หลุด คือผิดเพี้ยนไปหมดเลย แม้กระทั่งนายประตูที่มาแทนพ่อหมีอลิซงเบเกอร์อย่างมามาดัชวิลลี่ก็พลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ลูก 2-0 นั่นน่ะ ผมรู้สึกว่าเฮ้ย ผู้รักษาประตูที่ดีเนี่ยมันควรจะต้องขยับไปข้างหน้า แล้วกางแขนทำตัวใหญ่ทำตัวให้พองทำตัวให้แบบให้มันปิดมุมให้มากที่สุด แต่กลายเป็นว่ามาดาดัชวิลลี่ขยับถอยลงมาถอยมาเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น เช่นกัน อะไรที่ควรจะแก้ได้ก็ยังแก้ไม่ได้ การป้องกันลูกทุ่มการป้องกันลูกโด่งการป้องกันลูกกลางอากาศแย่มากครับ บอกเลยไอ้ลูกที่เสียเร็วอ่ะทำอะไรกันอยู่ครับ แม้ว่าหลังเกมกุเสือน่าจะบอกว่าเขาใช้เวลาพอสมควรในการที่จะตั้งรับปิดจุดแข็งของเบรนท์ฟอร์ดเพราะว่าเขารู้ครับว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมีดีในเรื่องของลูกทุ่มไกล เขาก็พยายามแล้วครับ แต่ความพยายามของเขาไม่ได้เจอผลลัพธ์ที่ดีครับ แล้วก็พลาดกันด้วยครับนะฮะเบรนท์ฟอร์ดรู้เลยว่าโอเคถ้าเล่นตามแผนเป๊ะๆเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ประตู ซึ่งมันก็เป็นเช่นนั้น แผนของคริสแอนดรูก็คือการทุ่มไกลเข้ามาในกรอบเขตโทษ แล้วผู้เล่นประมาณ 7-8 คนผู้เล่น outfield ต้องอยู่ในกรอบเขตโทษ แล้วคุณได้เห็นตรงนั้นว่าโอ้โหเต็มไปด้วยผู้เล่นชุดสีแดงขาวของเบรนท์ฟอร์ดครับสุดท้ายมงเช็ดมาเข้าทางคอตตาล่าตรงนั้นก็มีมิลอสเคอร์เคสแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับละหลวมกันหมดเลยครับเนี่ยฮะลิเวอร์พูลกลายเป็นเหยื่ออันโอชะของเบรนท์ฟอร์ดครับแล้วก็เป็นจุดอ่อนจุดเปราะบางของลิเวอร์พูลด้วยครับในการป้องกันลูกลักษณะแบบนี้และเสียประตูง่ายเกินไป ปีนี้เป็นปีที่ลิเวอร์พูลเสียประตูง่ายเกินไป ปีนี้เป็นปีที่ลิเวอร์พูลเสียประตูจากลูกกลางอากาศถี่เกินไป ปัญหาต่างๆของลิเวอร์พูลยังไม่ได้รับการแก้ไข ปีนี้ก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยขยับตัวเองให้มันสูงกว่าเดิมได้ยากมาก ในขณะเดียวกันครับ พอจังหวะ open play คุณไม่ได้นะครับการเปิดบอลทะลุทะลวงไปข้างหน้าคุณยังทำได้ไม่ดี ตัวผู้เล่นตัวใหม่กับตัวเก่าไม่ได้ sync กันไม่ได้คลิกกันเท่าที่ควรจะเป็น ลูกพิเศษหายไปด้วยครับ ลูกพิเศษเนี่ย ที่ผมหมายถึงคือ ลูกแบบเอ้ย เปิดลูกเตะมุมมา เปิดลูกฟรีคิกเข้ามา แล้วทำประตูจากลักษณะแบบนั้น ซึ่งมันเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับ ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเลยต่อให้ว่าคุณจะเล่นได้สวย รวยเทคนิค ต่อบอลก็ฉึบฉับอะไรแบบนู้นแบบนี้ แต่สิ่งที่คุณต้องมี กับเวทีนี้นะ เวทีที่ใช้ร่างกายเป็นหลักเลยเวทีที่ใช้ความแข็งแกร่งเป็นตัวนำเลย คุณต้องมี ลูก set piece play ครับ ศิลปะด้านมืดครับเหมือนที่อาร์เซน่อลเขาพยายามจะทำกันเนี่ย เหมือนที่เบรนท์ฟอร์ดพยายามจะทำกันเนี่ยหลายๆทีมทำกันแบบนั้นเนี่ยแต่ลิเวอร์พูล หายไปเลยครับ ได้ประตูลักษณะแบบนี้น้อยมากครับ มันก็เลยทำให้ ปัญหาต่อปัญหา ต่อกันมาเนี่ย ลิเวอร์พูลมีปัญหาเยอะมากครับปีนี้ ซึ่งแน่นอนคนที่ต้องรับผิดชอบไม่ใช่ใครที่ไหนครับคือกุนซืออาร์เนอร์สล็อตครับ เขาเปลี่ยนทีมเยอะ เขาปรับทีมเยอะ และเขาก็พยายามจะแก้มัน แต่มันยังแก้ไม่ได้ นะครับ แล้วปัญหาใหญ่สำคัญมากๆ ก็คือเกมรับยังหละหลวมเนี่ยพอแก้ไม่ได้มันก็กระทบชิ่ง ไป หลายๆ ภาคส่วนเลย นะผมรู้สึกว่า เมื่อกุนซืออาร์เนอร์สล็อตเนี่ยยังไม่สามารถหยุดเลือดที่มันไหลอยู่ในขณะนี้ ลิเวอร์พูลก็จะเจอปัญหาอะไรแบบนี้ แล้วก็จะเจอแบบผลลัพธ์ที่ย่ำแย่แบบนี้ น่าเป็นห่วงเหมือนกันคือตอนนี้สถานการณ์ของอาร์เนอร์สล็อตก็ไม่สู้ดีเท่าไหร่เพราะว่าทีมแพ้เรื่อยๆแพ้ติดกัน เดี๋ยวมีหยุดพักในพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วเจอฟุตบอลถ้วยกับทางคริสตัลพาเลซ ถ้าแพ้อีกตกรอบอีก บอกเลยว่างานเข้าแน่แต่ขณะเดียวกันเกมลีกเจอกับทางแอสตันวิลล่า ก่อนที่จะเจอกับของแข็งอีก2เกมถัดไปก็คือ UCL เจอกับเรอัลมาดริด และแมนซิตี้ด้วยนะครับ2เกมนี้ บอกเลยว่า ทางเรอัลมาดริดกับแมนซิตี้กดคิวรอเชือดเลยถ้าหากว่าลิเวอร์พูลยังเล่นได้แค่นี้ นะครับมันมีโอกาสครับที่ลิเวอร์พูลจะแพ้เรื่อยๆถ้าหากว่ากุนซืออาร์เนอร์สล็อตยังหาจุดเปลี่ยนของตัวเองไม่เจอ น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับสำหรับซีซั่นนี้เพราะว่าเกมรับหลวมมาก กองกลางก็ไม่ได้แข็งแกร่งกว่าเดิมเลยครับ ขณะเดียวกันข้างหน้า ก็จะมีเพียงแค่เอกิติเก้ แล้วก็โมซาร่าเนี่ยที่พอจะหวังได้โมซาร่านี่คือเงียบไปแต่กลับมาได้ในเกมล่าสุด นะครับโกดี้กักโปคือมันต้อง take action ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอะแต่ตอนนี้คือแบบ กังวลแทนแฟนลิเวอร์พูลเหมือนกันคือหลายๆอย่าง มันไม่ได้เป็นไปตามที่ คิดกันเอาไว้แต่ทีแรก จากที่จะป้องกันแชมป์ได้ตอนนี้อาจจะต้องมานั่งนึกถึงว่า จะทำยังไงเพื่อให้ทีมเนี่ย ไปอยู่ในจุดที่ใช่เร็ว อาจจะไม่ต้องถึงการคว้าแชมป์อ่ะยังไม่ต้องคิดแต่คิดจะทำยังไงว่าให้อยู่ในพื้นที่ทำเลทองก็คือพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีก ทีมอย่างลิเวอร์พูลต้องไม่หลุดจากพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับถ้าหลุดไปเล่นยูโรปาลีกหรือว่าคอนเฟอเรนซ์บอกเลยว่า ไม่ดีแน่ๆนะครับดังนั้นก็ต้องรอดูต่อผลงานของเซอร์เนอร์สล็อตจะเป็นยังไง ผลงานในสนามเนี่ยครับจะเป็นตัวพิสูจน์เลย นะฮะทีนี้ ขยับมาที่แมนยูกันบ้าง แมนยู ของรูเบนอาโมริมชนะติดต่อกัน3เกม ในลีก จากที่แบบชนะติดต่อกันแบบ back to back ชนะ 2 เกมมันก็เหนื่อยแล้วนะเกิดขึ้นครั้งแรกกับเกมที่เอาชนะทางลิเวอร์พูลในวันนั้น วันนี้ รูเบนอาโมริมทำได้อีกแล้วนะครับ ชนะ3เกมรวดเลยครับ3เกมหลังสุดเก็บได้9แต้มเต็มตอนนี้ขยับขึ้นไปอยู่ในพื้นที่สำคัญแล้วนะครับและนำหน้าเหนือลิเวอร์พูลแล้วด้วยครับโอ้โหตอนนี้รูเบนอาโมริมหล่อเลย รอทันทีเกมล่าสุดเนี่ยเจอกับไบรตัน ตามสถิติตามผลงานเก่าๆไบรตันนี่เป็นของแสลงของทางแมนยูเลยชอบบุกมาเอาชนะแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับแมนยูมักจะโดนคาบ้านด้วยน้ำมือของไบรตันนี่แหละ แต่ในเกมล่าสุดที่เจอกับไบรตันผมรู้สึกว่าเฮ้ยแมนยูดูดีขึ้น อาจจะไม่ถึงขั้นแบบดีที่สุดแต่ก็ดีกว่าเดิม นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขามีความมั่นใจมากขึ้น จาก3แต้มในศึกแดงเดือดเที่ยวล่าสุดเลย แล้วสิ่งที่ผมได้เห็นนะคือเกมรับเนี่ยของแมนยูในเกมนัดนี้นะ ไม่ได้ก่อความผิดพลาดถึงขั้นคำว่าหายนะ ไม่ได้ก่อความผิดพลาดง่ายๆก็จะมีเพียงแค่แพทริกดอกูเนี่ยที่ลงมาแล้วก็ทะเลอะทะล่าอะไรก็ไม่รู้นำมาซึ่ง การจุดประกายความหวังให้กับไบรตันนอกนั้นผมถือว่า เล่นกันได้ดี ทำหน้าที่รับผิดชอบกันได้ดี ประกอบกับด้านหลังสุด ปราการหลังด่านสุดท้าย พอเปลี่ยนมาเป็นเซเนเลเมน โอ้โหนิ่งเลย ไว้ใจได้การออกมาตัดบอลลูกกลางอากาศก็ทำได้ดีนะครับยืนตำแหน่งดีเรียกได้ว่าไม่ได้พลาดเลยอะไรที่ไม่ควรพลาดเขาก็ไม่พลาดมันก็เลยทำให้ตอนนี้สถานการณ์ด้านหลังของแมนยูนิ่งแล้วนะครับแฟนผีก็บอกว่าโหกูก็ ใช้โอนาน่าอยู่ตั้งนานนะครับเพิ่งจะมาแบบลืมตาอ้าปากได้เพราะว่าการเข้ามาของเซเนเลเมนนะครับในประตูที่ดู no name แต่ตอนนี้ เขามีความพิเศษเป็นอย่างมากนะครับแดนกลางดีขึ้นครับแดนกลางทั้งกาซิมิโร่ทั้งบรูโน่แฟร์นันส์นะครับรวมไปถึงข้างหน้าเนี่ยแหละผมรู้สึกว่าตอนนี้ ข้างหน้า3ประสานเชสโกเอ็มเบียโมคุนย่า ดูลงตัวกันมากกว่าเดิม แล้วตอนนี้คุนย่าปลดล็อกแล้วนะครับแล้วยิงประตูแบบเครื่องหมายการค้าพิเศษในตัวเขาด้วยนะครับยิงแบบสวยด้วยนะครับสำหรับมาริอุส คุนย่าน่าจะเรียกความมั่นใจได้เยอะขึ้นกว่าเดิมมากๆนะครับเชสโก้เองก็มีการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้แบบยอดเยี่ยมนะครับส่วนไบรอัน เอ็มเบโมตอนนี้เขากลายเป็นผู้เล่นซูเปอร์สตาร์แล้วนะครับคือกลายเป็นเดอะแบกในเรื่องของการยิงประตูเกมล่าสุดก็ทำคนเดียว2ประตูแล้วก็ ตอกประตูฝาลงนะครับทางไบรตันในช่วงทดเจ็บนะครับยิงได้แบบ คือคมกริบเลยแล้วตอนนี้คือแบบไบรอัน เอ็มเบโมถือว่ายกระดับการเล่นของแมนยูได้ดีมากๆในช่วงหลังนะครับเป็นดีลแห่งฤดูกาลของทางแมนยูไปแล้วนะครับเพราะว่าเขาเองก็มีส่วนร่วมกับการได้ประตูของทั้งแมนยูทั้งทางตรงทางอ้อมมีส่วนร่วมกับการได้ประตูของแมนยู4เกมติดต่อกัน แล้วก็มักจะยิงประตูในจังหวะสำคัญให้กับทีมครับ มันก็เลยทำให้ตอนนี้การซื้อตัว ในช่วงตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมาของทางแมนยูเห็นผลนะครับทั้งไบรอัน เอ็มเบโมทั้งเชสโก้และมาริอุส คุนยาที่ดูดีกว่าที่ตอนเก่าก่อนที่มีรัสมุส ฮอยลุนมีเช็คเซ่มีใครอ่ะมีกานาโชมีอันโจนี่มีเจดอนซันโชคือมันดีกว่าเยอะครับ ทั้งในแง่ของเทคนิคทักษะความสามารถเฉพาะตัวการเล่นเป็นเกมการตัดสินใจจังหวะสุดท้ายในแดนที่3นะครับดังนั้นพอ3ข้างหน้าทำได้ ตอนนี้แมนยูก็จะหมดห่วงในเรื่องของการยิงประตูในการเอาชนะคู่แข่ง นะครับแต่มันต้องต่อเนื่องนะ ไม่ใช่แค่ว่าหยุดแค่นี้3เกมติดแล้วแพ้3เกมหน้าอันนี้ไม่เอามันต้องมาต่อเนื่องต้องมีความคงเส้นคงวา เพื่อที่แฟนผีจะได้แบบว่ามีความสุขกันสักทีหนึ่งนะครับทีนี้ไปดูเชลซีกันหน่อย เชลซีของเอโซมาสกาดีมาก่อนหน้านี้4เกมติด พอกลับมาเล่นในลีก เตะที่บ้านตัวเองที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ แล้วเจอกับซันเดอร์แลนด์โอเคซันเดอร์แลนด์เนี่ย ดูดีขึ้นนะครับซันเดอร์แลนด์เป็นน้องใหม่ที่เคี้ยวยาก เป็นน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ก็จริงนะครับแต่ว่าโอเคได้เล่นในบ้านน่ะเดอะบริดจ์อ่ะเชลซีอ่ะ น่าจะเอาชนะได้นี่ แต่ปรากฏว่าเชลซีก็ฝืดมากครับ เกมล่าสุดนี้เห็นได้ชัดเลยครับว่าเชลซีขาดความนิ่ง ในเรื่องของการทำประตู ในเรื่องของการสร้างเกมรุก โอเคแล้วครับคือขึ้นนำก่อนก็จริง แต่หลังจากที่ซันเดอร์แลนด์ตีเสมอได้เชลซีเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากแล้ว ในการที่จะเซตเกมตัวเองตั้งเกมตัวเอง ทำเกมบุกแล้วก็หาจังหวะยิงแบบจังๆจังหวะยิงแบบเหน่งๆหาได้ยากมากครับอันนี้ก็ต้องชมแล้วก็ยกเครดิตให้กับ ซันเดอร์แลนด์ด้วยนะครับคือการเล่นเกมรับที่เข้มข้นมีวินัย อดทนแล้วรอโอกาสตัวเอง แล้วรักษาพื้นที่ช่องไฟได้ดีมาก คือในแต่ละช็อตแต่ละ play เราจะเห็นได้ว่าเชลซีมีปัญหาในการยัดบอลไปในแดนที่3แล้วก็หาใครสักคนหนึ่งที่เป็นประเภทแบบโป้งปิดบัญชีโอกาสน้อยๆแต่ ทำได้ เชลซีไม่ได้มีผู้เล่นตรงนั้น นะครับรวมไปถึงเชลซีการขาดโคพาเมอร์เริ่มจะส่งผลกระทบในเรื่องของการหาใครสักคนมากำหนดทิศทางในการเล่นเกมรุกครับตรงนี้ก็เป็นงานแก้ของทางเอนโซ มาเรสกาเหมือนกันคือเกมล่าสุดเนี่ย แพ้และแพ้จริงนะครับไม่ได้คู่ควรกับการเป็นผู้ชนะเลยอันนี้ต้อง ยกเครดิตการเป็นผู้ชนะให้กับทางซันเดอร์แลนด์ไปที่ทำผลงานได้ตามแผนตามเป้าหมายที่วางเอาไว้นะครับแล้วมันเป็น big bonus ของทางซันเดอร์แลนด์ด้วยที่สามารถมาเอาชนะ ทีมแกร่งอย่างเชลซีได้ถึง The Bridge นะครับเชลซีก็ต้องไปแก้ไขกันต่อ ความนิ่งสำคัญความละเอียดสำคัญความรอบคอบสำคัญและความเด็ดขาดนี่สำคัญมากๆที่จะเอาชนะทีมที่มาเล่นลักษณะแบบนี้นะครับปิดท้ายกันที่นิวคาสเซิลกลับมาแล้วนะครับ แสดงความยินดีกับทางสาวกทูนอาร์มี่ด้วยนะครับก็เกมล่าสุดเนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างตึงเหมือนกันเพราะว่าเจอกับทางฟูลแลมของทางมาโกซินวา ทีมฟูลแลมเองก็ โอเคละ ยุบมาช่วงหนึ่งแต่พวกเขายังมีดีในเรื่องของระบบการเล่นนะครับแต่นิวคาสเซิลเนี่ยในเวลาที่ได้เล่นในบ้านต่อหน้ากองเชียร์ตัวเองมักจะเป็นนิวคาสเซิลที่เชียร์สนุก รุกสนุก แล้วก็ไม่ตั้งเกมรับ ให้มันน่าเบื่อคือเล่นเกมรุกเต็มที่ เราก็ได้เห็นว่าความพยายามของตัวนักเตะนิวคาสเซิลเนี่ยมีตลอดเวลา นะครับพยายามที่จะเอาประตูให้ได้พยายามที่จะยิงประตูให้ได้ แต่มันก็ยังไม่ถึงเป้าหมายตรงนั้น จนกระทั่งมีการเปลี่ยนตัวของทางเอ็ดดี้ฮาวยกระดับการเล่นขึ้นมีชีวิตชีวามากขึ้นและจังหวะนั้นเองครับเราได้เห็นว่าความพยายามของนิวคาสเซิลเนี่ยมาสำเร็จผลจนได้ นะครับมาสำเร็จผลจนได้และเป็นจังหวะที่ต้องชมทางบรูโน่ กิมไรส์ด้วยที่ ยืนถูกที่ถูกเวลาโฟกัสอยู่ในเกมและจมูกไวเพียงพอยิงอย่างเด็ดขาดตรงนั้นการซ้ำดับ2ก็หมดสิทธิ์ทันทีสำหรับแบรนด์เลโน่ในประตูทางฟูลแลมนะครับแล้วก็ต้องชมตัวสำรองด้วยนะครับโอซูล่าที่เขากระชากตัดเข้าในและยิงด้วยซ้ายโอ้โหบอลแรงเหลือเกินนะครับก็เป็นชัยชนะที่ล้ำค่าของทางนิวคาสเซิลนะครับแสดงความยินดีด้วย จะได้อยู่ในเขาเรียกว่าเส้นทางที่มันถูกต้องนับจากนี้เป็นต้นไปครับนี่คือเบื้องหลัง แล้วก็การจับประเด็นสำคัญ คิดเห็นกันอย่างไรก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับกราบขอบคุณสำหรับทุกการติดตามครับสวัสดีครับ